ตีท้ายครัว
ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ Carrier Color Smart
แม่เป็นคนที่วางแผนให้กับลูกคนนี้เลยแม้กระทั่งการเลือกพ่อ
<laughs> จริงเหรอ
ยังไงแม่ไหนลองเล่า
เลือกพ่อหมายความว่าไง
พ่อเหรอ
ไม่ใช่แม่ตอนที่แม่จะมีลูกแต่ละคนอ่ะ
ต้องเลือกพ่อ
ต้อง ต้องเอาหน้าตาอย่างนี้ต้องนิสัยอย่างนี้
เลือก
อ๋อเลือกจากหน้าตาโอเค
อ้าว อ่า
โอ้ถึงได้ลูกหน้าตาออกมาดีหมดเลย
ต้องต้องนิสัยอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยต้องเอา พ่อหน้าแบบเรียวๆหวานๆตา แบบ
ตาโตๆหน้า
เอ อ
อ๋อเหรอ
หวาน
อ่า
เพื่อที่แบบลูกออกมาจะได้
หายแล้ว
ใช่พ่อ
หล่อสวย
ใช่พ่อแม่หน้าหน้าไม่ได้สวยไง
สวยคุณแม่ก็ตาโต
ใช่ไหม
ๆแต่แม่แม่เก่งแม่นมากเลยนะ
โอ้เก๋เก๋
ไม่แต่แต่แม่คิดอย่างนั้นตั้งแต่
แม่ ว่าจะลูกออกมาหน้าเข้มหมดเลย
ตั้งแต่ก่อนที่จะมีแฟนตั้งแต่ก่อนที่จะมีลูกแม่จะคิดอย่างนั้น
ฮะ และอันนี้คือตรงปกที่แม่คิดเอาไว้ไหม
ว่าจะหน้าเข้มหมดเลยอะ ตรงไหมแม่
มันก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะ <laughs> ตอนได้อ่ะ
ที่คิดเอาไว้คิดยังไง
โอ้
ไอ้คิดเอาไว้เราก็คิดว่ามันจะหล่อมันจะดีใช่ไหม
เออ
นี่ดี
อ่า
อันนี้ไม่ดีอันนี้หล่ออันนี้อันนี้ก็สวย
ลูกน่ารักนะ
ไม่ใช่นี่หมายถึงพ่อเขาหมายถึงพ่อ
อ๋ออ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
หล่อแล้วจะนิสัย
อ๋อ
อ๋อพูดถึง
ดีด้วย
ลูก
พ่อ
อย่างงี้
ออกมาดี
แต่ลูกดีได้ลูกดีทั้งสามคนเลย
แต่ลูกน่ารัก
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าลูกเนี่ยแม่บังคับให้เล่นออกกำลังกายตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ อันนี้สี่ขวบ
บังคับ
บังคับเลยเหรอ
สามขวบเล่นยิมนาสติกก่อนเลย
บังคับ
การออกกำลังกายแม่ถือว่ามันเป็นร่างกายแข็งแรงด้วยการเล่นดนตรีก็เล่นดนตรีทุกคนก็จิตใจก็แข็งแรงใช่ไหมเพราะคนเรามันก็ต้องแข็งแรงทั้งด้านร่างกายแล้วก็จิตใจ
ฮะ อืม
หนูหนูจำได้ไหม
มาลูก
ที่หนูบอกว่าหนูเจ็บนะแม่
เรื่องอะไรอ่ะ
ที่โดดน้ำอ่ะ อ่า
อ๋อใช่เป็นนักกีฬาเยาวชนทีมชาติกระโดดน้ำค่ะตอนเด็กๆตอนแรกอะให้ว่ายน้ำแต่ด้วยว่ายน้ำอะคนมันว่ายเยอะมากเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะเป็นทีมชาติหรืออะไรมันน้อยใช่ไหมเขาก็เลยให้เราเนี่ยบังคับ
อืมอืม
วางแผน
ให้เราไปกระโดดน้ำเพราะว่าคนอะ
กระโดดน้ำโปโลน้ำ
กระโดดสูง
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
กระโดดตีลังกาลงมาพี่มด
แล้วก็
แต่ก็ต้องทำ
อ่า
เชื่อคุณแม่
อะก็ ขัดขืนอะไรไม่ได้อะ
แต่ก็บอกเขาถ้ามันเจ็บก็เลิกสิลูกถ้ามันได้งานง่ายๆก็ไม่เหลือมาถึงเราจริงไหม
ดูสิแม่
อ๋
เออ
อ่าคือเราจะทำอะไรที่จะได้ได้มากกว่าคนอื่นเราก็ต้องทำมากกว่าคนอื่น
อ ฮะ
ต้องเหนื่อยมากกว่าคนอื่น
อืม
แม่นี่เป็นคน
สุดสุด
สตรองเป็นคนแกร่ง
เออ
ในช่วงเวลาที่คุณแม่เลี้ยงลูกอย่างยากลำบากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันกับคุณแม่ตอนที่วาวาเป็นวัยรุ่นเหตุการณ์มันคืออะไรคุณแม่
ตอนนั้นขายอาหารอยู่ใช่ไหมคะ
ฮะ
ก็เด็กเขายิงอะแต่แม่ไม่รู้นะว่าเขายิงกันตอนแรกอะแม่โดนก็ไม่ยังไม่รู้ว่าตัวเองถูกยิง
อืมอืม
หมายถึงวัยรุ่นเขาเขายิงกัน
ไม่คนที่มาซื้ออาหารแม่เป็นเด็กอีกสถาบันหนึ่ง
อืม
แล้วอีกสถาบันหนึ่งอะขี่มอเตอร์ไซค์ตามมายิงไง
เขาตีกันนั่นแหละ
อ๋อ
แล้วเขายืนอยู่หน้าร้านแม่แม่ก็ยืนขายอยู่อย่างเงี้ย
ฮะ
แล้วก็เขาก็กราดยิงเลยหกนัดแต่แต่แม่ไม่ไม่รู้ว่าเป็นยิงไงไม่ไม่รู้ว่าตัวเองโดนยิง
แล้วมันไม่รู้สึกเจ็บเหรอคะ
มันชา
มันจุกเฉยๆแล้วก็มันแบบไม่รู้สึกตัว
อ๋อ
เข้าที่ไหนฮะ
ค่ะ
ที่ท้องอ่ะ
ฮะ
โอ้โหแม่
เสื้อไม่ขาดกางเกงไม่ขาดเลยนะใส่เสื้อเอวลอยกางเกงเอวต่ำพอดี
โอ้
เข้าระหว่างกลางพอดี
แต่มันเข้าที่เต็มๆเลย
เอ็นดูแม่
แม่นมาก
ไม่ได้มีความแบบว่าเออ แล้ว
กลัวเสื้อผ้าขาด
เออแล้วแม่ก็เลยแบบแค่จุกแล้วหันมาหันมา
เออ
ไม่ก็หันมาบอกคนลูกน้องอ่ะนวลไปเอากุญแจรถไหมพี่พอเอากุญแจมาปุ๊บก็เดินตัวก้มลงก้มลงขึ้น
ดู ค่ะ เลือดไหล
ไม่ไหล สงสัยพี่โดนยิงว่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ไม่รู้ตัว
ก็ก็ไปพยุงคนที่โดนสองนัดอ่ะก็พยุงเขาขึ้นแท็กซี่ด้วยกันพี่ไปส่งโรงพยาบาลหน่อยโดนยิงแต่ไม่ตายแต่ไม่ตายบอกบอกแท็กซี่
บอกอะ
อ่าก็ขึ้น
เจ็บทั้งคู่เจ็บทั้งคู่
แม่เก่งมาก
ตอนนั้นเลือดเหรอแม่ไม่เลือดไหลเหรอ
ไม่ไม่มีเลือดมันกระสุนมันฝังอยู่ข้างใน
ฝังข้างใน
มันฝังอยู่ข้างในด้วยแต่ตอนแรกๆมันชาอยู่ไง
ไม่มีเลือดเลยเหรอแม่แล้วมันแล้วแล้วแม่ก็ไปอ๋อแล้วเจ็บไหมคะพอหลังจากไปถึงโรงพยาบาล
จุกพอไปถึงโรงพยาบาลก็แบบมีแหวนเขาก็พยายามถอดแหวนหมอจะตัดห้ามตัดยกทรงซื้อใหม่ห้ามตัดถอดเอง
แม่
ความงก
ก็พอเสร็จแล้วก็ผ่าตัดนานมาก
ตอนนั้นเด็กๆอายุเท่าไหร่กัน
ซึ่ง หนูมัธยมค่ะซึ่ง
ไม่น่าจะมสองมั้ง
เล่นตัวเล็กอ่ะ
อ๋อ
ยัง
ยังยังไม่
ยังไม่
ไม่เกิด
ยังไม่เกิด
เกิด
เกิดตรง
เลย
ยังไม่เกิดครับ
นั้นอะ
ยังไม่เกิด
แต่นั่นคือจุดเปลี่ยนของครอบครัวหนูเลย
ค่ะ
วันที่แม่โดนยิงเพราะแม่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
จริงๆตอนนั้นทุกคนก็ช็อกและแม่เขาก็ไม่ได้บอกตอนเช้าทุกคนก็ไปโรงเรียนปกติแล้วด้วยความที่ร้านแม่จะเปิดจนถึงแบบตีสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็คิดว่าอาตีสี่แม่ไปตลาดมั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้จนไปโรงเรียนแล้วข่าวออกออกข่าวโด่งดังค่ะคุณแม่ดิด
อืมอืม เอาไปรู้พร้อมข่าว ว่าแม่โดนลูกหลง
ไม่แม่จริงๆแม่ไม่ได้บอกใครเขาบอกว่าถ้าเป็นอะไรบอกถ้าตายก็คือตายไปเลยคือเราไม่ได้ใส่ใจอยู่แล้วคือตอนตอนดมยาสลบอะแม่คิดแล้วว่าอะไรจะเกิดก็ต้องให้มันเกิด
อ้าวแล้วไม่ไม่ห่วงลูกเหรอแม่
ไม่ห่วง
อ๋อเหรอเออ
ชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปได้ถึงไม่มีเราก็แล้วแต่
อ่าอ่าอ่าคิดว่า อืมคิดว่าลูกคงแข็งแรง
อืม
ใช
แหละอยู่ได้
่
เพราะแสดงว่าตลอดระยะเวลาแม่ก็สอนให้ลูกค่อนข้างแกร่งมาพอสมควร
ก็ ก็แม่อบรมมาตั้งแต่เด็กเลิกเรียนมาก็นั่งคุยกันทุกวันก็บอกว่าการคบเพื่อน
อ๋อเหรอ
มีปัญหาอะไรหนูต้องปรึกษาใครดีที่สุดใช่ไหมคือคนที่รักหนูมากที่สุดใช่ไหมที่จำได้ไหมที่แม่บอกว่าคนทั้งโลกบอกว่ารักหนูรวมกันมัดจุกแล้วอะรวมกันก็ไม่ได้ครึ่งที่แม่รักหนูหรอก
อืม
อืม
ใช่ไหม
รักกันขนาดเนี้ยแม่พูดจริงมีทะเลาะกันบ้างไหม
เออ
โอ้ยเป็นประจำเป็นประจำเป็นประจำ
ผู้หญิงผู้หญิงอะนะ เป็นประจำ
มีดื้อไหมมีดื้อไหม
เป็นลูกสาวคนเดียวด้วยใช่ไหม
ก็แม่ก็เงียบ
เขาดื้อเรื่องอะไรเขาดื้อเรื่องอะไร
ไม่ไม่มีเรื่องไหนที่เชื่อฟังเลยค่ะ
อ่ะก็ตอนตอนหน้าไงตอนหน้าไงทำเป็นไม่เถียงมา
อ๋อดื้อเหรอแม่เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ดื้อดื้อทุกเรื่อง
ทุกเรื่องอ่ะ
อ่ะแล้วพอพอความคิดไม่ตรงกัน
อืม เออ
ก็แม่เลือกที่จะเงียบแล้วให้เขาคิดเอง
ขัดกัน อ๋อสุดท้ายก็ให้เขาตัดสินใจเอง
อ่า
แม่ภูมิใจในลูกสาวคนนี้ขนาดไหนเนี่ย
ภูมิใจที่สุดละมั้ง
อันอันนี้คือไปปีที่แล้วที่หนูรู้สึกว่าแบบเขาตกบันไดอยู่ๆเขาวูบตกจากบันไดบ้านชั้นสอง
อืม
เออ
แล้วหัวปูดออกมาจนเหมือนเลือดข้างข้างในมีสิทธิ์ที่จะต้องผ่าตัดทุกคนแบบตีสี่ต้องวิ่งไปโรงพยาบาลกันจนอันนี้ก็เป็นอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งที่ทำให้หนูรู้สึกว่าชีวิตมันไม่แน่นอนแล้วก็
ต้องผ่าน
อืม
จริงๆอ่ะเขาอ่ะบอกเนี่ยปากพูดว่าไม่อยากได้จะได้ดูดีนิดหนึ่งจะได้ดูแบบไม่อยากได้อะไรจากลูกอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาอ่ะก็อยากมีบ้านแหละที่เป็นของตัวเองอยากมี
อืม
เอ๊ะสรุปเราเป็นชื่อแม่ปะ
เอ้ยยังยังยังใจเย็นใจเย็น
อ๋อ
กู้เสียกู้ป่ะ
ไหนบอกไม่อยากได้ไง
เออเอ๊ะสรุปเราเป็นชื่อแม่เปล่า
ว่าแบบซื้อกู้แบงค์ป่ะคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ซื้อสด
อ๋อซื้อส
อืม
ด
คืองานปีนี้หนู ซื้อบ้านให้แม่ได้เลยอะพี่มดดำใช่
โอ้โห ดีใจ
สาธุ
จริงๆค่ะก็คือแต่แต่ทำงานทุกวันตั้งแต่ตีห้าจนถึงห้าทุ่มทุกวัน
เนาะ นี่
อืม
แต่ก็นะบุญบุญบุญของ
แม่ เห็นไหมล่ะ
ดีใจด้วย
ทั้งทั้งทั้งคู่
ลูกอืม อ่ะวันนี้ไหนๆขึ้นบ้านใหม่แม่มีห้องไหนยังไม่ติดแอร์อีก
มีข้างล่างที่มันเป็นห้องใหญ่แล้วมัน
เออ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 อ่ะ
อ่ะ
ยังไง
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราขอมอบของขวัญชิ้นแรกให้น้องก่อนไปเรา
มีของ
อ่ามีของมอบให้อยู่ข้างล่างไปครับ
ลงไปข้างล่างกัน
พอมาบ้านหลังใหม่ทั้งทีนะคะเราก็มีของขวัญมาต้อนรับให้กับบ้านหลังใหม่ซะหน่อย
อืม
นี่เลยครับ Air Carrier รุ่น Color Smart ครับรุ่นนี้เขาเปลี่ยนดีไซน์ได้ด้วยหน้ากากผ้าแม่
อืม
นี่หน้ากากผ้าแบบนี้จะมีหลายแบบหลายสีไม่ว่าจะแต่งห้องไหนก็จะลงตัวกับห้องนั้นมากๆเลยฮะ
แถมยังสามารถสั่งเปิดแอร์ด้วยเสียงนะครับผ่านมือถือได้ด้วยออกไปข้างนอกนะกลับมาถึงบ้านก็เย็นสบายฟินเวอร์
เย็นเลย นะ
ค่ะ
มอบให้น้องวาวาคุณแม่แล้วก็น้องชายไปเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหนูจะติดตรงไหนหนูติดเลยนะคะ
ได้ค่ะ
นี่คุณเดี๋ยวต้องขอบคุณน้องกับคุณแม่แล้วว่า
ฮะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าช่วงหน้าจะไปคุยเรื่องนี้ไง
ความรัก
อ๋อ
คลั่งรัก
พี่ข้างรักไหมลูก
ครับครับ
อ่ะ
ฮะ
ครับยังไงยังไงเอาก่อนคลั่งไหมคลั่งไหม
ยังไงเนี่ย
ข้างข้างข้างครับ
เออชอบไหมพี่เขยคนนี้
เออ
ชอบครับชอบครับ
โอ้ยทำไมเออ ชอบเนาะ
เออเขาอยากรู้เรื่องเขาเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเนาะ
เออเออเอออยากอยาก ค่ะ
เดี๋ยวช่วงขอบคุณแม่ขอบคุณน้องด้วยค่ะขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ค่ะพี่มดดำ
สเปคจริงๆของนางเป็นยังไง
หลายแบบ
ก็คน
หลายแบบ
หลายเด็กในช่องเนี่ยก็แบบ คนนี้คนนี้
บทจะเปิดตัวแฟนบอกโอ้โห
สายฝอ
ผู้ชายคลั่งรักฝรั่งคนนี้
วันนี้ฉันเชิญมา
โยเกิร์ตพร้อมดื่มไอวี่
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ